ฟ้านะคะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Line Play เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มของที่ใช้ใน Quest ดิสนีย์กันนะคะ ถ้า ถ้าได้ก็คือได้ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำ Quest ดิสนีย์นะคะ เราจะ มา เรียกว่าอะไรอะ <coughs> ขอโทษค่ะแป๊บนึงนะ ขอไปไอก่อน โอเคค่ะกลับมาแล้วก็คือ เมื่อกี้สำลักน้ำลาย <laughs> คือมันแย่มากอะคือการสำลักน้ำลายตัวเองบ้าบอที่สุดเลย ตื่นเต้นไปหน่อยขอโทษทีนะคะ เราจะมาส่งกิฟต์กันก่อนนะคะ ก็คือตอนเนี้ยพี่เล่นอยู่สองตัวก็คือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะส่งของไปให้อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะแบบ <sighs> ไอ้ รู้สึกเหนื่อย <laughs> รู้สึกเหนื่อยแบบอะไรทำไมรู้สึกเหนื่อยแบบนี้ เดี๋ยวนะคะสักครู่ อ่าอยู่ไหนนะอ่าร้านค้าแล้วก็ของขวัญนะคะ ที่เราจะส่งกันนะคะ ก็จะมี มีของหินด้วยเหรอ เอาช่างของหินมันนะคะ เราจะส่ง ผมที่อยู่ในอีเวนต์ ของ ผีทั้งหมดนะคะ ไปให้ตัวรองเรานั่นเองนะคะ เริ่มจากผมร้อยสามสิบแคทก่อนเลย ส่งไปนี่ อ๋อโอเค เฮ้ยอ่านี่ไง ส่งไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้ของ เดี๋ยวฉันจะกดออกทำไม ฉันจะกดออกทำไมคะ นั่นสิ ไม่มีเหตุ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกดออกเลย แล้วจะเข้าตู้เสื้อผ้าทำไม you know <laughs> you know เธอจะเข้าตู้เสื้อผ้าแบบนี้ไม่ได้ นะคะ คือผมร้อยสามสิบแคทอะเอาจริงๆคือไปซื้อร้านมันถูกกว่า แต่ถ้าเกิดเราส่งให้ตัวเราเองอะ มันคุ้มกว่า อืม นั่นแหละ เพราะว่าพี่เล่นตัวนั้นด้วยนะคะ มันก็เลยแบบว่า อ่ะ ซื้อส่งให้ตัวเองละกันอะไรอย่างนี้ มัน มัน มันง่ายกว่านะคะ เมื่อกี้เราส่งอันนี้ไปแล้วใช่ไหม ผมร้อยสามสิบ ผมสิบสามแคทนะคะ ส่งไป เออ ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมถึงต้องส่ง เพราะว่าเรานะคะ เล่นหลายตัวนั่นเองนะคะ ใจใดก็คือแล้วแต่ก็คือเล่นหลายตัวมาก ก็ตอนนี้คือพยายาม คือจริงๆก็คือไม่ค่อยได้เล่นอะไรเยอะขนาดนั้น นะคะ ส่งเครื่องแต่งกายไป นะคะ เหลืออยู่ห้าร้อยสิบกว่าแคทก็คือ ประมาณนั้น ฉันเหลือประมาณนี้นะคะ เราจะไปดูกันว่า Quest Disney นะคะ มีอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ เราจะไปเข้าไปดูกันที่ Event นะคะ เอออ๋อนี่ไง Collection Book นะคะ ก็คือ คือ stage แรกอะพี่ทำเคลียร์ไปแล้ว ก็คือเหลือ stage สองก็คือส่งของขวัญให้เพื่อนนะคะ แล้วก็สุ่มผม แล้วก็ซื้อร้านค้าจากเซเว่นแล้วก็คือไอ Princess Makeup กาชาอันเนี้ย คือมันแพง มันแพงแบบ แพง มันแพงแบบแพงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ร้านค้า Select กันก่อนนะคะ ก็คือชุดอันนี้กับผมอันนี้นะคะ ไปค่ะ เราจะไปซื้อของที่ร้าน Select กันก่อน คือมันคือมันแพงมากๆเลยอย่างเคสโดจะเคสโถเคสผัดที่แบบเคสโถเคสผัดที่แบบทำร้านใจรัก <laughs> อ๋อฉันกดผิดนะคะ I'm so sorry นะคะ คืออีผมเนี่ยห้าสิบแคแล้วอะก็แพงมากคือนี่คือแบบแพงอะทำไมจะแพงขนาดนี้ เอ๊ะ ชุดต้องไปอีกอันหนึ่งเหรออันนั้นก็ซื้ออันนี้ก่อน เลือกซื้อเลยค่ะ ไปเลยค่ะอุ้ยผมน่ารักอยู่เด้อ แล้วก็คือจะต้องไปชุดอีกอันหนึ่งใช่ไหม เป็น Prince อันนี้จะทำมาจะเตรียมเจ้าหญิงนะคะเตรียมเจ้าหญิง เสียงเป็นอะไร เสียงเป็นอะไรก่อนนะคะเสียงเป็นอะไรก่อนนะคะ อันนี้รู้สึกว่า รู้สึก <laughs> รู้สึก รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราจะต้อง อุ๊ย อ๋อ อันนี้มันไม่เอาอ่ะ มันไอ้นี่ มันเป็นแค่ชุดธีมสวนนะคะ เอ้ย เป็นแค่ของตกแต่งนะคะ เราซื้ออันนี้ไปละเรียบร้อยนะคะ เราซื้อ ซื้อชุด ก็คือต้องใส่ชุดไปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็คือใส่ทีม เดี๋ยวเราจะไปส่งอันนี้ให้เพื่อนก่อนเนาะ ก็คือส่งไอเทมให้เพื่อน เดี๋ยวเราจะไปใส่ชุดที่เราซื้อมาก่อน แล้วกดออกทำไม บอกตัวเองกดออกทำไมก่อน <laughs> บอกตัวเองนะคะ บอกกับตัวเอง ต้องห้ามตัวเอง ต้องห้ามตัวเองให้ใจอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ ไปดิสนีย์สแควร์ค่ะ ไปกัน เออดิสนีย์สแควร์ คืออีดิสนีย์สแควร์นี่คือแบบ อืม ฉันว่ามันวุ่นวายมากเลยนะ เท่าที่ฉันรู้สึกเนี่ยมันวุ่นวาย แต่ถามว่า ต้องทำยังไงจะก็ต้องทำใจนะ แล้วคือต้องไปสุ่ม Rockstar ด้วยใช่ไหม แล้วคือตอนแรกอะปฏิเสธว่าจะจะไอ้นี่ Rockstar เว้ย เพราะแบบฉันไม่ได้ชอบ Rockstar เข้าใจใช่ไหมฉันไม่ได้ชอบมันอะเธอ get ใช่ไหมว่าฉันไม่ได้ชอบมัน อ่ะไม่ขึ้น ข่าวหรือยัง เครื่องแต่งกายค่ะ ไม่โหลดอีกแล้วนะจ๊ะ โหลดเถอะ อ่า นี่นะคะ ชุดสี่สิบห้าแคท ชุด ส่งนะคะ ส่งไปเลยนะคะ รางวัล วี ไอ พี นะคะ ส่งไม่ได้สำหรับของอันนี้เราส่งไปเลย ตกลงนะคะ สามารถเคลียร์ ได้แล้วนะคะ คือ เอออย่าบอกนะว่าเคลียร์หมดแล้วเหรอ ไม่หมดเลย จะไปเคลียร์หมดได้ยังไงวะ เออ มันยังเคลียร์ไม่หมด ตกใจหมดเลย ก็คือสงสัยให้เมคอัพกาชา นะคะ แล้วก็ดูขบวนพาเหรดนะคะ แล้วทำไมถึงโปสการ์ดถึงเสร็จแล้ววะ เออเนอะเราต่อไปนะคะ เราต้องไปสุ่มกาชาซัมเมอร์ก่อน <coughs> คือตอนเนี้ยคือเรา <coughs> คือฉันอยากได้ผมมาเธอ แล้วคือมันไม่ให้ผมฉันเว้ย คือ คือพี่เคยมาสุ่ม มาสุ่มก่อนหน้านี้แล้วไง แล้วคือมันไม่ได้ไง คือมันได้ของซ้ำไง แล้วก็แบบ ทำไมไม่ให้ฉันนี่คือพี่สุ่มไปห้ารอบแล้วนะคะ ก็คือยังไม่ได้ ประมาณนั้นนะคะ <sighs> ก็คือ ถ้าได้เลยเนี่ย ก็คือจะกรีดกราดมาก คือแบบมันจะรักฉัน อ่า โอเค ขอบคุณสำหรับค่ะนะคะนิสลีขอบคุณค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องเอา อันไหนวะ อันนี้เหรอ <coughs> ของยาก ของยากมาก คือแบบ ของยาก โอ้ my god จะได้ไหมเนี่ย โอ้ my goodness ไม่ ไม่ตกใจด้วยนะ คือได้ของตกแต่ง ไม่ตกใจ ถ้าไม่ตกใจเราจะกดข้ามนะคะ ถ้าเกิดตกใจเราจะไม่กดข้าม กดข้าม ฉันเลือกอะไรได้ไหม อุ๊ย ตกใจ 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 ขอให้ได้ สาธุ สาธัน สาธุ สาธัน เลือด สาธุ สาธัน ไม่ได้ กดข้ามค่ะ จะได้ไหมเนี่ย ขอให้ได้ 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 อันนี้ นะโม นะโม จะเป่ากระทามหาละรวย เชอรี่ ให้พี่หน่อย เชอรี่ <coughs> จะเป่าคาถามหานรวยปุ้ยปุ้ยขอหน่อยขอหน่อย ไม่ไม่ตกใจแกได้ชุดซ้ำ ไม่ได้เลยวะ อ่าฉันต้อง ตกใจ คลิปนี้ใครดูก็อาจจะเมาตามนะคะ คือฉันบอกอยากได้ไงเอามาทำไมอ่ะ คือฉันไม่ได้อยากได้ฉันอยากได้อันนี้ ฉันอยากได้อันนี้ฉันไม่ได้อยากได้อันอื่นฉันอยากได้อันนี้ อาบราบราฮือบรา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  จะได้ไหมอ่ะฉันขอแหละฉันขอจริงๆฉันแบบฉันไหว้ฉันกราบ อีเวนต์ดิสนีย์นะคะจะหมดจากเงิน โอ้ยฉันไม่ได้อยากได้ผมไง คือนั่งนั่งดมยาดมแล้วเนี่ยนะ ถ้าเกิดตรงนี้สุ่มอีกทีหนึ่งไม่ได้เนี่ยเราจะไปสุ่มเมคอัพก่อนนะคะ ไม่ได้ปะ ฉันเหนื่อยทุกคนคือฉันเหนื่อยมาก ฉันจะต้องไปหากาชาเมคอัพก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดนะคะนี่ รู้สึกว่าจะต้องเป็นชาเป็นตาอันนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ เราจะสุ่มได้ไหมด้วย ยี่ห้ายี่ห้าแกได้แก คือมันสุ่มได้สี่รอบถ้าเกิดหมดจากโควต้าสี่รอบนี่คือแบบ ร้องไห้ ขอเถอะนะขอฉันขอ กราบฉันกราบ เธอ เหลือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องลงทุนแล้วนะคะนั่นก็คือ กาชานี้นะคะ ก็คือ ไหนเดี๋ยวเราไปออกไปดูคอลเลกชันอีกทีหนึ่งก่อนเพื่อความมั่นใจนะคะเผื่อเราเราได้แล้วแล้วเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ นะคะ คือได้ผมแล้วเหลือไฮโฟได้ค่ะได้ผมเอามาใส่แล้ว ตาได้แล้ว ตาได้แล้วเหลือแค่อันนี้อันเดียวกราบ ฉันกราบขอร้องเธอ นะคะดิสนีย์ค่ะ รบกวนให้กันด้วยนะคะ รบกวนให้กันด้วยนะคะกดข้ามค่ะฮัลโหล เหลือสุ่มได้ประมาณสิบรอบ ฉันจะร้องไห้แล้วแก คือมันมันเกลือมากอ่ะ อุ้ยเชอรี่ไม่ตกใจเลยอ่ะบ้าบอ อุ้ยเครียด ฉันนั่งในสมองจะแตกโอ้ my god ฉันขอฉันขอ อยากจะด่าเป็นภาษาโดนัลด์ดักนะคะ ฉันได้ผมเดิมๆซ้ำๆมาเพื่ออะไรก่อน ขอเหอะ ฉันขอร้อง คือฉันจะหมดแล้วไง มันก็ไม่ได้อยากได้อันนี้ ฉันไม่ได้อยากได้อันนี้เข้าใจวะฉันอยาก อีกอันนึงอ่ะอุ้ยเหลือได้เหลือสุ่มได้อีกสองรอบนี้ก็คือแบบ ไม่ได้ก็คืออดออร่าไปเลยนะ อดออร่าเถอะฉันแบบฉันไม่ได้ อืมไม่เอาไม่ได้ตอนนั้น คือมันจะได้ทุกอย่างแบบว่ามันจะไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไง เข้าใจไหม ทำไม คือสุดท้ายแล้วเราแบบอุตส่าห์ได้แบบของดีแล้วจะแบบ แล้วเราก็แบบ หมดกันค่ะเงิน สองพันสองร้อย ของเรานะคะปลิวหายไปกับตาแล้วนะคะตอนนี้เขาแบบน้ำตาเขาเบา น้ำตาเขาเบ้าจริงๆนะคือแบบ ใครไม่เชื่อว่าน้ำตาเขาเบ้านี่คือแบบ อีเวนต์ดิสนีย์แม่งเกลือ ได้ได้คือเกลือนะฮะเกลือตัดตัดเลย คือมันเกลือมากทุกคนคือมันเกลือแบบ ฉันรับไม่ได้ มันเกลือจนฉันแบบฉันรับไม่ได้ มันเกลือจนแบบฉันแบบไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกว่ามันเกลือมากๆเลยอะพี่ชาย ทำไมกันนะ ทำไมมันถึงได้เกลือขนาดนี้ ดูความเกลือนี่สิพี่ชายดูความเกลือนี่สิเชอรี่เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรกับฉัน คือมันคือความเกลือที่แบบว่าฉันยอมรับไม่ได้ ฉันสุ่มกาชาไปทั้งเท่าไหร่อะทำไมเธอถึงไม่เข้าใจของฉัน เธอรู้ไหมฉันอยากได้กันหนึ่งมากแต่เธอไม่ให้ฉันน่ะ ทำไมกันนะ โอ้ my god เหลือแค่แปะมือนะคะแล้วก็จะได้ผม แล้วก็ดูอย่างนี้แล้วก็คือจะได้ตาก็คือได้แค่นี้ นะคะ ได้แค่นี้จริงๆ แล้วคือของอีพิกแม่งโคตรสวย คือสวยจริงสวยจริงจังสวยแบบโคตรสวยสวยแบบที่ผายไว้วอดสวยแบบไปวัดแต่ความลม ก็ไม่ได้ เอาเป็นว่า คลิปนี้ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ เฮ้อแล้วก็อาจจะเติมคลิปนี้หนักๆเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะก็ เพราะว่าพี่จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างอีกมากมายเลยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะ